ดังนี้เนี่ยไอ้ตัวนี้ 9,000 ก็ต้องมาอยู่ตรงนี้ 9,000
อันนี้โดนที่โรงเรียนมาแล้ว
ตัวนี้เรียนมาแล้วเหรอ
โดนมาแล้ว
ดังนั้นลูกหนี้เหลือเท่าไหร่
51,000
54,000
ฮะ
เอ้ย 51,000 51,000 51,000 51,000นะ
51,000
51,000 51,000แล้วเขาบอกเขารับชำระหนี้เท่าไหร่
ครึ่งหนึ่ง
ครึ่งหนึ่งก็ต้อง 51,000 หาร 2
500
25,500
อันนี้นะ 25,500 ผมดูเฉลยก่อนเดี๋ยวพลาดเอาโอเคถูกต้องส่วนเราจ่ายเท่าไหร่
25,500 510
สุดยอดคุณรู้ได้ไง
คิดมาแล้วครับ โดนมาแล้วโดนมาแล้วเมื่อกี้นี่เองสดๆเลย
51,000ไม่ใช่
25,500คูณ2%
25,500
คูณ 2%ได้ 510
คูณ 2 ได้510ถูกต้องเงินสดได้
เงินสด 24,990 990
เก้า
แปลว่าคุณมาถึงจุดแล้วเนี่ย
โดนมาสองรอบแล้วตัวเนี้ย
โอ้โหว่าได้แล้วนะอย่างเงี้ย
ที่เหลือไปโอนโน้ตกัน
23อ่ะรับคืน ลงบัญชีไง
บริษัทใจดีอีกแล้ว
รับคืนก็ลงมา ก็เดบิตรับคืนใช่ป่ะ เครดิตลูกหนี้
4,000
4,000 โอเคอันนี้ง่ายๆนะ 4,000 ไม่ใช่ปัญหา
รายได้จาก รับรายได้
รับรายได้จากการให้เช่าหน้าร้านเป็นเงินสดสำหรับให้เช่า10วัน
รายได้
คือเขาน่าจะให้ผิดรอบทุกๆเดือนนะอันเนี้ยผิดรอบทุก
ให้เช่าหน้าร้านเป็นเงินสด
เราได้รับเงินมาเท่าไหร่ เราได้รับเงินค่าเช่าหน้าร้านมา10,000เราลงบัญชียังไง ได้รับรายได้ค่าเช่า
เราลง
เงินสด
25เราเดบิตด้วยเงินสด
15/4
เครดิตอะไร
เครดิตรายได้
รายได้ ค่าเช่า หน้าร้านใช่ไหมเป็นรายได้นะเราลง
อ่า
ด้วยยอดเท่าไหร่
10,000
10,000ก็เราได้รับมา 10,000 ก็ต้องเดบิตเงินสด 10,000 ดิ
ครับ
โอเค แต่ว่าตัวนี้มัน เดี๋ยวไม่เป็นไรต่อไป29เลย29 29นี่ขายสินค้าให้นายประสาน 25,000 ต้นขาย 12,000 เงื่อนไข
โคตรจิ
5 EOMN/45 เงื่อนไขส่งมอบ destination
End of month
โอ้โหอันนี้มันสุดยอดจริงๆเลย
เออมาอีกแล้วเหรอ destination
End of month
เอาชิปปิ้งได้ไหม
เอาเหรอไม่มีชิปปิ้งเลยเหรอ
มันไม่มีชิปปิ้งแล้วมันเป็น des หมดแล้วอ่ะเออ
อ๋อก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดคุณแน่จริงคุณก็ต้องคิดได้
เออ
ขายสินค้าลงบัญชีไงขายเป็นเงินเชื่อหรือเงินสด ขายเงินเชื่อเงินสด
ขายไป
เงินเชื่อ
เป็นเงินเชื่อแล้วต้องเดบิตลูกหนี้ เครดิตขาย เท่าไหร่
จาก25,000ให้ไปเต็มเต็มเลย
ก้อนนี้เต็มๆเลยนะ 25,000 ถูกต้อง เต็มๆอ้าวแล้วค่าขนส่งล่ะ
ค่าขนส่ง
Destination ผู้ขายจ่าย
ได้ท่านผู้ขายจ่ายถูกต้อง
ค่าขนส่งออก
แล้วเราเป็นคนจ่ายไหมเราจ่ายไหมเนี่ย
เราจ่าย
เราก็จ่ายด้วยดังนั้นเข้าตามเงื่อนไขเลยนะ
ค่าขนส่งออก
เข้าตามเงื่อนไขแล้วลงได้เลย
ค่าขนส่งออก
ค่าขนส่งออก
เครดิตเงินสด
เงินสด
ตรงนี้ได้ แปลว่าคุณเจอหลุมพรางมาเยอะไง
อีกหลุมหนึ่งนี่คงนอน
มีมึน ลงได้ครบแล้ว ต่อไป
ปรับปรุง
ปรับปรุงเอาอีกหน่อยปรับปรุง
ขำ
เขามีข้อมูลเพิ่มเติมมาให้ปรับปรุงในหน้าถัดไป ข้อที่1สิ้นเดือนตรวจนับมีสินค้าเท่ากับ 40,000
อืม
สิ้นเดือนตรวจนับมีสินค้าเท่ากับ 40,000 อันนี้ไม่ต้องไปดูมันหรอกแบบ periodic เนี่ย เราจะรอปรับตอนปิดบัญชีเลยไงให้สินค้าปลายงวดอ่ะเข้าใจปะเหมือนที่ผมบอกอ่ะ แบบ periodic เนี่ย มันให้สินค้าปลายงวดมาเท่าไหร่เรารอปรับเข้ากำไรขาดทุนนะจำได้ต้นงวดปลายงวดอ่ะ
อืม
อย่างนั้นไม่ต้องยุ่งผ่านไปก่อน เพราะเราไม่ได้พูดถึงการปิดบัญชีนะ
ปิดบัญชีอะไม่น่ามีปัญหาผมมีปัญหาตรงกำไรขาดทุน
ปรับปรุง
ไอ้ตัวนั้นอะเด็ดเลยอะบอกอย่างเด็ด
ก็เนี่ยแหละเดี๋ยวโจทย์นี้เราจะมาให้เห็นคุณเห็น
เด็ดมาก
ดังนั้นสรุปสินค้าตัวรับได้ไม่ต้องยุ่งนะเพราะมันจะไปเกี่ยวข้องกับอะไรปิดบัญชีตรงนี้ผ่านไป ข้อ2กิจการยังไม่ได้บันทึกค่าน้ำค่าไฟของเดือนตุลาคม 4,200 ปรับปรุงนะ ยังไม่ได้บันทึกค่าน้ำค่าไฟของเดือนตุลาคมคือตอนนี้กำลังทำเดือนตุลาคมเท่านั้น
ค่าสาธารณูปโภคค้างจ่าย
เดบิตหรือเครดิต
เครดิต
เครดิต ค่าสาธารณูปโภค
สาธารณูปโภคค้างจ่าย
ค้างจ่าย
เดบิตค่าสาธารณูปโภค
เดบิตค่าสาธารณูปโภค
4,200
4,200
เอาเต็มเต็มเลยเราไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องดูงบด้วยสบาย อะไรค่าเช่าหน้าร้าน
รายได้ค่าเช่าหน้าร้านเป็นของเดือนตุลาเพียง 7,000 อ้าวยังไง คุณบอกเลยเป็นของเดือนตุลาเพียง 7,000 แล้วตอนที่เราบันทึกว่าเท่าไหร่
10,000
หมื่น
10,000 เราจะทำยังไงให้มันเหลือ 7,000
ก็เดบิต
รับลด
เดบิต รายได้
ค่าเช่าหน้าร้าน
ค่าเช่า หน้าร้านเท่าไหร่
สาม
3,000
3,000 มันก็จะเหลือ 7,000 เลยนะแล้วเครดิตอะไรอ่ะ
รายได้ค่าเช่าหน้าร้าน
รายได้ค่าเช่า
หน้าร้านรับล่วงหน้า
หน้าร้าน รับล่วงหน้า
3,000
ใช้ค้างรับได้ไหม
ไม่แรง
ไม่ได้เพราะมันเป็นการรับล่วงหน้าไม่บอกว่าเราค้างรับ
2%นี่เหรอชิบหายแล้วไม่ได้คิดสำรองไว้เลย
คิดค่าเผื่อลูกหนี้2%แล้วลูกหนี้มีเท่าไหร่
ไม่รู้ลืมคิดไปแล้ว
เฮ้ย
ไม่ได้คิดสำรองไว้ตัวนี้ แต่กลับไปคิดใหม่
เออลูกหนี้ มีเท่าไหร่อ่ะ
มานั่งมาช่วยคิดดีกว่ามาพี่มา
เออลูกหนี้คุณมีเท่าไหร่เขาคิด 2%
มีแค่นี้ ไม่ ลืมคิดเลยเมื่อกี้ไม่ได้จดไว้ด้วย
เขาดูจากนี่เลยดิลูกหนี้มีเท่าไหร่
ลบ 9,000
ผมเปิดบัญชีเพศเลยผมอยากจะรู้ว่ามีลูกหนี้เท่าไหร่ผมเปิดบัญชีเพศลูกหนี้
9,000 2 9 2 0 0ลบ2
ไล่มาลูกหนี้ปื
0 0 0
๊ ด 60,000
ลบ4,000
ลบ 9,000 ลบ 25500
ลบ 4,000
ลบ 4,000เนี่ยผมจะรู้แล้วมีลูกหนี้เท่าไหร่
บวก25,000
เออมีนี่อีกนะ ยังบวกอีก 25,000 นี่ไง 25,000
ติดลบ183000คือมีลูกหนี้อยู่180,000
เหรอ จริงปะเนี่ย
ได้ทำไม ได้46,500
รู้ปะวะ
เฮ้ยคุณอะมั่วแล้วเนี่ยด้านเดบิตมันมีเยอะกว่ามีตั้ง 80,000 อันนี้มีแค่เท่าไหร่เอง
ได้ 46,500
จะมาติดลบอะไรอ่ะทำให้ผมเสียกำลังใจเนี่ย
เดี๋ยวนะ
เออคุณนี่ไม่ถูกต้องแล้วเนี่ยเสียกำลังใจหมด
บวก
อะไรของคุณวะเนี่ย
ลบลบลบ 100,000
คุณเหลือเท่าไหร่
เดี๋ยวนะ62,000 15,000ติดตรงไหนวะลบ9,000ลบไอ้เหี้ยชิบหายกดศูนย์เกินไปตัวหนึ่งดีกว่า
เสียกำลังใจหมดเลยเนี่ยคุณมาบอกผม
ผมกด25,000ไป250,000
คุณเหลือเท่าไหร่ลูกหนี้เท่าไหร่
ไหนไม่ลบ
46,500
เออ 46,500 เสียหมดผม อ้าว
กดศูนย์เกินไปตัวนึง
รู้ลูกหนี้แล้วคราวนี้รู้ลูกหนี้แล้วยังไงต่อเขาบอกให้คิดค่าเผื่อล่ะ
2%
2% ก็เอา 46,500
46500 2%
คูณ 2% 930 ลงบัญชีไงฮะ แล้วค่าเผื่อเดิมมีไหมค่าเผื่อเดิม
ไม่มีครับ
ไม่มีก็แปลว่าก็ปรับเพิ่มเลยก็ปรับเพิ่มเลยก็เดบิต
มันไม่มีงบ คิว
หนี้สงสัยจะศูนย์
สงสัยจะศูนย์เครดิตค่าเผื่อนี่สงสัยจะศูนย์
เครดิตค่าเผื่อ
ขับกันไป
930หมดยังอ่ะ
ไม่ใช่ตรงอาคารอายุ20 ปี
อาคารอายุ20 ปีราคาสร้าง100,000ใช้วิธีเส้นตรงอาคาร
ราคา
แล้วรู้ได้ไงว่ามีอาคารเท่าไหร่
600,000
ลงบัญชีมีอาคาร 600,000 นะ 600,000 600,000
โอ้ยเครื่องคิดเลขตัวเอง
มีราคาซาก100,000หาร20 ปี
หาร12ด้วยเพราะมันเป็นรายเดือน
เพราะเราทำรายเดือน
ใช่
ใช่ป่ะ
แล้วตัวเลขก็จะขำๆกันไปก็คือ 2,083.3333333333
นั่นก็คือการนำ600,000ลบ100,000หาร20
อืม
ถูกป่ะหาร20ป่ะ
อืม
500,000
ถูกแล้วจาน
25,000 25,000นี่คือต่อปีแต่เราต้องการปรับปรุงแค่เพียงเดือนตุลาคมเดือนเดียว
หาร 12
ก็คูณด้วย1หาร12
หาร 2,083.333333333333333
2083.33
3รัว
ลงบัญชีเลยปรับปรุง เดบิตค่าเสื่อมราคา อาคาร เครดิตค่าเสื่อมสะสม
ๆค่าเสื่อมราคาอาคารสะสม
สะสมอาคารดิ
สะสมอาคารเหรอ
มีอาคารสะสมเหรอ
สงสัยผมมั่วเองไงเนี่ยค่าเสื่อมราคาสะสมขีดอาคาร
ค่าเสื่อมราคาอาคาร สะสมมีอาคาร อาคารสะสม
ผมมั่วเองมั้ง
เพราะตัวเลขนี้
เสื่อม อ๋อไม่ใช่ค่าใช้จ่ายนี่ตัว
เออ เออ
หนังสือเขียนว่าไงอ่ะ ถ้าเกิดผมบอกผิดนี่ผมพลาดมากเลยนะ
ผมว่าผม
ค่าเผื่อหนี้นี่ปรับลดลูกหนี้
ฮะ
ปรับลดลูกหนี้
ใช่ของรถรุ่นนี้เอ๊ะตกลดใครผมละ
นี่เป็นหนี้สงสัยจะสูญค่าใช้จ่าย
นี่สงสัยจะศูนย์เป็นค่าใช้จ่ายครับ สะดุด ค่าใช้จ่าย ค่าเสื่อม
ดูที่ค่าเสื่อมราคาสะสมอะไรเนี่ย
ค่าเสื่อมราคาสะสมถูกแล้วอาจารย์ ผิดเอง ค่าเสื่อมราคาสะสมขีดอาคารถูกแล้ว
ตกใจหมด อะไรนะฮะคุณเบสคุณมีปัญหาอะไร
นี่ครับความจำหนี้สงสัยจะสูญ
หนึ่งแสนศูนย์เป็นบัญชีหมวดที่5ค่าเผื่ออยู่ในหมวดที่1แต่หมวดที่1ตัวนี้มันจะต้องอยู่ด้านเครดิตนะ
ทำไมมันไม่เอาค่าเผื่อไปอยู่หมวดที่ห้ามันมีคำว่าค่าอยู่ตรงนั้น
ไม่รู้มันเหมือนกัน
สาม
ผมก็ไม่รู้
ค่าเผื่อมันปรับลดลูกหนี้
ปรับลูกหนี้
ก็เลย ไปอยู่
ผมใช้สูตรมีคำว่าค่าคือค่าใช้จ่ายบรรลัยเลยใจตอนนี้ต้องยกเว้น